Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA Mobile ราคาถูกปลอดภัย หายห่วง และยังมีเกมอื่นๆอีกเช่น ROX PUBG Call of Duty และเกมอื่นๆอีกเพียบ บอกว่ามาจากช่อง MRT ได้ส่วนลดไปอีก อย่าลืมล่ะ Over Top Up เติมไวทันใจวัยรุ่นโมบายแน่นอน
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปแล้วจะเจอโลโก้แบบนี้หน้าเพจเลยนะ
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการเล่นแผน 4-3-3 Holding นะครับ ผมจะมาแนะนำเทคนิคที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยโหดขึ้นกว่าเดิมแน่นอน เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ แผน 4-3-3 ผมแนะนำว่านะถ้าทุกคนเนี่ย จะเล่นแผน 4-3-3 นะแบ็กซ้ายแบ็กขวา ต้องอึดหรือเร็ว ต้องเร็วด้วยนะ แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยก็ต้องเร็วกองกลาง CM เนี่ย2ตัวเนี่ยหาตำแหน่งดีจ่ายบอลดีเปิดบอลดีกองหน้าต้องโมงดีด้วยกองหน้าเอาไว้พิงบอลก็พอแล้ว หรือว่าเอาไว้โมงอะไรแบบนี้ก็พอแล้วไม่ต้องเอาไว้กระชากหรอกเพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ยการกระชากน้อยมาก เพราะว่ามันจะออกข้างซะส่วนใหญ่แล้วก็เข้าในแล้วก็ปั่นอะไรแบบนี้เลยเราไปดูกันเลยนะครับสิ่งแรกเลยนะครับที่ผมอยากแนะนำเลยนะคือการดักบอล เราดักบอลเนี่ยให้เพื่อนๆนะใช้ CM ทั้งสองข้าง แล้วก็ใช้ปีกและแบ็กซ้ายขวาทั้งสองข้างในการดักบอลนะครับดูจังหวะนี้นะครับผมจะไม่ค่อยใช้กลางรับหรือว่ากองหลังนะครับผมใช้ CM เนี่ยไปดักบอลเรื่อยๆแล้วก็ใช้ ปีกซ้ายแบ็กซ้ายแบ็กขวาอะไรแบบนี้นะจะมาดักบอลทำให้เขาเนี่ยกดดันจ่ายบอลยากขึ้นอย่าไปใช้ CDM ในการดักบอลนะเพราะว่ามันจะทำให้นักเตะของเราเสียตำแหน่ง ผมไม่แนะนำนะว่าให้กองกลางเนี่ยไปไล่บอลหมายถึงกลางรับอะไรแบบนี้นะ ให้ CM ปีกแล้วก็แบ็กซ้ายขวาเพื่อไปดักบอลแค่นั้นก็พอนะครับ เมื่อเราดักบอลได้แล้วนะให้ทุกคนน่ะ ดูว่ากองหน้าของเราเนี่ยพอที่จะสวนกลับหรือไม่ ถ้ากองหลังเขามี5คน แล้วตัวเกมรุกเราเนี่ยตอนที่เราดักบอลได้เนี่ยมีแค่3คนเอง ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยต่อบอลไปก่อนครองบอลไปก่อนให้เราเลือกนะว่าจะครองบอลหรือว่าจะสวนกลับให้ดูจากตรงนี้เลยส่วนเทคนิคต่อไป การเอา CM เราจะดัน CM เนี่ยเติมขึ้นไปเพื่อที่จะทำให้เกมรุกของเรา เยอะมากขึ้นมีคุณภาพมากขึ้น ดัน CM หรือว่า กองกลางของเราขึ้นไปช่วยเกมรุกทำให้ นักเตะในเกมรุกของเราเนี่ยเยอะขึ้นแต่ว่าจังหวะนี้นะผมช้าไป ที่จริงนะผมควรเปิดหรือปาดเข้าในทันทีแต่ว่าผมช้าไปนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยดันนะการดันนักเตะขึ้นไปเนี่ยให้เพื่อนๆทำวันทูเลยนะครับใช้วันทู เห็นไหมมันจะมีแบบนักเตะมันจะวิ่งขึ้นไปเลยทันที เทคนิคต่อไปคือการดันแบ็กซ้ายหรือแบ็กขวาเพื่อที่จะไปเติมในเกมรุกของเราให้เยอะขึ้นคล้ายๆกับกองกลางเมื่อกี้เลยนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย ถ้าใช้แบ็กเพื่อเติมเนี่ยจะใช้เพื่อการเปิดหรือปาดเข้าในแต่ว่าจะนิยมในการเปิดมากกว่านะครับ เราดันขึ้นไป เห็นไหมจังหวะนี้เนี่ยผมดันเดวี่ขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็เปิดเข้าใน เพื่อให้กองหน้าโมงแต่ว่ากองหลังของเขาเนี่ยสกัดได้แต่เราดันแบ็คขึ้นไปแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยกองกลางของเราเนี่ยมันก็จะดันขึ้นไปอยู่ในแถว2มันทำให้เกมรุกของเราเนี่ยเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่กองหลังของเขาสกัดบอลออกมานะครับมันทำให้กองกลางของเราเนี่ยยืนตำแหน่งที่ดีและเราสามารถยิงในแถว2ได้เลยนะครับ เทคนิคต่อไปก็คือการชิงจังหวะที่เขาเผลอเช่นจังหวะนี้นะเขาเสียทุ่มแต่ว่านักเตะของเขาเนี่ย ยืนปล่อยให้นักเตะของผมอยู่โล่งๆคนเดียวเลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้โอกาสทีเผลอแบบนี้ จะเห็นว่าปีกของผมเนี่ยอยู่ตรงนี้1คนใช่ไหม ผมก็เลยส่งให้ไปเพราะว่าไม่มีตัวประกบแล้วผมก็โยก และผมสามารถยิงได้เลยและหรือว่าจะปาดเข้าใน ก็ได้นะครับอันนี้จังหวะทีเผลอเราต้องหาจังหวะที่เผลอ ด้วยนะไม่ใช่ว่าเล่นเล่นอย่างเดียวเราก็ต้องดูจังหวะที่เผลอของเขาด้วย เทคนิคต่อไปนะครับก็คือการปั่นโค้งการปั่นโค้งนะครับถ้าเราจะปั่นโค้งเนี่ยผมคิดว่ากองหลังของเขาเนี่ยน่าจะอยู่หลายคนเลยในกรอบเขตโทษนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ การดันอีกแล้ว ดันกองกลางขึ้นไปเนี่ยจะเห็นจังหวะนี้นะครับผมดันกองกลางของผมเนี่ยขึ้นไป เพื่อที่จะทำให้เกมรุกของผมเนี่ยมีตัวผู้เล่นเยอะมากขึ้นและผมก็หาพื้นที่เลี้ยงไปเรื่อยๆบางทีก็ไม่ต้องกด speed นะในการที่เราจะปั่นหรือว่าจะล็อกคู่แข่งอะไรแบบนี้เราก็ไม่ต้องกด speed แล้วก็หาพื้นที่ที่จะปั่นโค้งเข้าไปประมาณนี้เลยนะเทคนิควันนี้แต่ว่าผมขอสรุปนิดนึงนะครับ แผน 4-3-3 หรือว่าแผนไหนๆเนี่ยปกติแล้วนะเราจะใช้การดันนักเตะของเราเนี่ย ขึ้นไปเพื่อที่จะทำเกมรุกให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเราจะใช้ one two ในการดันนะครับ one two ก็ผมสอนไปแล้วนะครับก็กดสีฟ้า2ครั้งมันจะเป็น one two ให้เราดันถ้าเราจะเปิด cross ก็ให้เราดันแบ็กซ้ายหรือขวาถ้าเราจะ เล่นแบบเจาะพื้นที่ใน half space อะไรแบบนี้ ก็ให้เราเนี่ยดันกองกลางขึ้นไป หรือว่าจะดันใครก็ได้ขึ้นไปเนี่ยแต่ว่าคนที่เราจะดันขึ้นไปเนี่ยเราต้องรู้ด้วยว่าเขาเปิดดีหรือเปล่าเขายิงคมหรือเปล่าหรือว่าเขาโหม่งดีหรือเปล่า เราต้องรู้ด้วยนะว่าคนนั้นน่ะ คนที่เราดันขึ้นไปเนี่ยเขาดีในด้านไหนถ้าเรารู้ว่าเขาดีในด้านไหนเนี่ยเราจะได้คิดถูกว่า ถ้าเราดันเขาขึ้นไปแล้วเนี่ยเราจะทำเกมในลักษณะไหนเราจะใช้ในการโหม่งการเปิดการคอส หรือว่าการปั่น อันนี้คือหลักๆเลยนะเราจะใช้การดันขึ้นไปเพื่อทำให้เกมรุกของเราเนี่ยเยอะมากขึ้นสำหรับวันนี้ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะจากลากันไป ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย